สวยปะ
สวัสดีค่ะ
Kwang
วันนี้เรามาปราสาทหินพิมายนะคะ
ไปเพื่อก็มาเตอ แบบตัวจับก็มี
จะมาดูหินเก่านะคะ
โอ้กูไม่รู้ว่ากูจะ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ปราสาท
ปราสาทหินนะคะ เป็นปราสาทหินตั้งแต่ ยุคสมัย
กรุงศรีอยุธยามันสิ ก่อน
เป็นคนทำขึ้นมาเอง
ในหนังเรื่องคุณอุบล
เรามาตามรอยหนังเรื่องคุณอุบลนะคะ ว่าคุณอุบลได้มาถ่ายที่นี่ไหม สงสัยไม่ได้มาหรอกค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้มาตามหาสมบัตินะคะ เรามาทัศนศึกษาค่ะ นี่เราจะดูช่องทางแล้วนะคะ
เฮ้ยสูมาท่ายตรงนี้กันเถอะ
ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ